นะคะก็ได้ทำการตัดแต่งกิ่งหม่อนเพื่อความสวยงามนะคะ เราก็ปลูกหม่อนพื้นที่ตรงนี้นะคะ ประมาณหนึ่งไร่นะคะก็จะประมาณระยะการปลูกนะสี่คูณสี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยต้น ก็ได้รับการสนับสนุนจากหม่อนไหมมุกดาหารนะคะ น่าจะประมาณหกปีแล้วนะคะ ก็ผลหม่อนก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นทุกปี ซึ่งเราก็ดูแลอย่างดีนะคะ แล้วก็มีการแปรรูปทำไวน์ทำหม่อนทำแยมนะคะ ก็ทางหน่วยงานก็ได้มาสนับสนุนแล้วก็มา อาสอนวิธีการแปรรูปนะคะ วันนี้ก็ เราก็จะเหมือนเหมือนว่า เราจะให้เป็นฟาร์มเชิงเกษตรท่องเที่ยว แล้วก็เราก็จะมีการพัฒนาเรื่อยๆนะคะ ไม่หยุดยั้ง แล้วก็วันนี้นะคะ คุณสุรศักดิ์แก้ววงศานะคะ ผู้จัดการฟาร์มนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ วันนี้ทำอะไรคะ
อุโมงค์อุโมงค์หม่อน
ก็จะมาทำอุโมงค์หม่อนนะคะเราก็
โน้มกิ่งโน้มกิ่งอุโมงค์แบบ ให้เหมือนอุโมงค์ดอกไม้ครับ
ขั้นตอนทำยังไงคะ
แล้วตัดแต่งกิ่งเลือกกิ่งที่สวยๆแล้วก็มาโน้ม
อันนี้คือบรรยากาศรอบๆตอนเช้านะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงหม่อนที่แบบเขาเรียกว่าอายุประมาณหกปีเจ็ดปีแล้วนะคะ คุณสุรศักดิ์คะวิธีการทำยังไงคะ
ก็เลือกกิ่งที่เหมาะสมนะครับเนี่ยถ้ากิ่งไหนที่ว่ามันมันมีหลายหลายกิ่งเราก็ตัดออกเราก็เลือกกิ่งที่สมบูรณ์ที่สุด เพื่อให้ทำไมเราต้องตัดออกเพราะว่าทำให้ลูกผลมันใหญ่ มันจะไม่ไปเลี้ยงที่กิ่งอื่นนะครับ ก็คือ อ่ามันจะส่งไปนี่คือเราทำเป็นอุโมงค์เวลาเราเดินมาครับ มันก็จะเป็น ถ้ามันติดลูกมันจะเป็นสีม่วง เป็นเหมือนดอกไม้ครับอุโมงค์ดอกไม้เดินลอดผ่านถ่ายรูปได้เชิญทุกท่านมาเซลฟี่ได้นะครับ เมื่อผลผลิตติดแล้ว
ถ้าถ้าถ้าเราไม่ทำได้ไหมอันนี้อุโมงค์
อ๋อก็ได้ครับ แต่อันนี้ทำแบบสวยงามไปแล้วก็อีกอย่างนึงคือ ข้อดีอย่างคือเก็บง่าย ถ้ามันอยู่สูงไงนี่คือเก็บยาก อันนี้ก็คือโน้มลงมาแล้วก็เก็บผลผลิตได้นะครับ แล้วก็ทำให้เกิดความสวยงามด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันนะครับ ตอนผลผลิตออก
ค่ะวันนี้ก็วันที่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 สี่นะกันยายนสองห้าหกหกนะ ประมาณน่าจะสองอาทิตย์นะคะ มันก็จะเขาเรียกว่ามีการแตกผลผลิตแตกใบขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะไม่ทำทีเดียว แล้วเราก็จะค่อยๆทำเพื่อจะให้ผลผลิตออกตลอดนะคะ เออตรงนี้ก็จะมีการผลิต และตอนนี้เราเรามีสต็อกอยู่ที่ ตรงโรงผลิตของสินค้าเราด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจหม่อนก็สามารถทักทายหรือทักแชทมาหรือว่าเข้ามาที่ฟาร์มนี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะแต่พบกันนะคะ สวัสดีค่ะ